สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ทักทายสวัสดี เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนเนาะพี่น้องมื้อนี้ก็พาออกทงอีกแล้วเนาะมื้อนี้ก็สิมาเลี้ยงงัวนำเนาะพี่น้องเพราะว่าเขาเจ้าก็ได้กาหลายระยะมันไปกินกาเนาะย่างตามกฎมาพี่น้องป้าให้มันอันนี้เนาะตอนนี้สแลออกมาก่อนเอาเครื่องออกมาก่อนเนาะพ่อใหญ่มันสิมาตกกะเพิ่มอีกตาสองตาเนาะเพราะว่าเพิ่นตกมื้อก่อนน่ะยังบ่ทันละพอเนาะเพิ่นเอาสองตาก่อนแล้วก็ไปตกนาผักขวยเนาะพี่น้อง อันนี้คือกะที่ซุเพิ่นมาตกก่อนสองตาเนาะพี่น้องนี่หาก็เริ่มเขียวจักหน่อยขึ้นงอกขึ้นจักหน่อยงัวสไลมันยังเล็มหญ้าอยู่หน้าเทิงเนาะแม่ใหญ่ปอกบอกว่าปล่อยมันโลดสไลสิท่าซอยแม่ใหญ่เพิ่นกวมนี่เนาะยามว่าเพิ่นให้จับหั้นจับนี่นำเนาะตกกะเพิ่มอีกเนาะเพราะว่านาแคมบ้านนาแคมห้วยสองบ่อนนี่ก็อยู่นี่เบิดเนาะพี่น้องมันใกล้ห้องเนาะเพราะอยู่เทิงน่ะมันบ่มีน้ำก็เลยตกอยู่บ่อนนี้เบิดมีแต่ยามดำมาลกเอาหาบขึ้นไปเนาะจัมโบ้เมื่อขายแล้วจัมโบ้มีแต่เพิ่นลงมาซอยยามมื้อเพิ่นพักเนาะมื้อใดมื้อใดบ่ได้พักก็บ่ได้มาไผน้อยโอ้ขี้ตมติดตีนมันเป็นขี้ตมดินตมเนาะพี่น้องมันติดตีนแดดเด้อมื้อนี้กับไผเนาะดินตมเนาะมันติดตีนเลยพี่น้องลมหน้าตรงนี้มันลมเนาะมันเป็นหน้าดินตมถ้าไว้มื้อสองมื้อก็บ่แข็งเนาะพี่น้อง หอยพี่น้องหอยเน่าหรือหอย หอยเน่า พ่อใหญ่ยังสอนคัน หลังจากไถสอนคันแล้วพ่อใหญ่ก็คาดเนาะพี่น้อง ดินมันหล่มมันก็สิหนักแหน่เนาะ คาดยากแหน่ คนคาดคนขับแหล้วพี่น้อง มันหนักเนาะ เพราะว่ารถก็เป็นรถสามเกียร์เนาะ หนักกว่าสี่เกียร์ เป็นดินตม สองตานี่แม่นตกก่อนเนาะ อันนี้เป็นสองตานี่แม่น นาแคมบ้านเนาะพี่น้อง นาแคมบ้านกับนา แคมห้วย สองสามบ่อนตกอยู่พี้เบิดเนาะ เพราะว่ามันเป็นนาโนนเด้มันบ่มีบ่มันบ่มีน้ำเนาะอยู่เทิงก็เลยมาตกอยู่แคมร่องเบิด ยามดำก็หาบขึ้นไปเอาเนาะพี่น้อง มื้อนี้แดดแดดเนาะพี่น้อง แต่มื้อวานนี้อะตกแต่เช้าจนฮอดเที่ยงเนาะมื้อวาน มื้อนี้แดดแต่เช้าเลย มันเป็นอันดินตมพี่น้องมันเลยนะ แดดแดดพี่น้องมื้อนี้ นั่งท่าพ่อใหญ่เพิ่นคาดเรียบร้อยแล้วเนาะยังอีกสองตาเนาะพี่น้องเราคาดเราก็ต้อง ปะไว้ก่อนเนาะพี่น้อง สแลยังบ่ทันได้ถามพ่อใหญ่เพิ่นสิหว่านมื้อนี้หรือสิหว่านมื้ออื่นเนาะเพราะว่านาตรงนี้มันเป็นดินตมเนาะคันเราคาดหว่านโลดก็ ย้านมิดข้าวมันจมเนาะพี่น้องยะเวลาหลกมันสิหยาบเนาะเพราะว่าแต่ละเทื่อเพิ่นคาดไว้มื้ออื่นเช้าเพิ่นออกมาหว่านแต่เช้าเนาะ ตกหาตาพี่ได้ ตกหาตาพุ่นได้พี่น้องอยู่บ่อนนี้นะ เพราะว่าสามสี่ธงอยู่พี่เบิดเนาะ มันไกลห้องอะมันจูบน้ำแต่ห้องขึ้นมาเด้อพี่น้องแต่ละธงมันอยู่ไกลห้องมันบ่มีน้ำเป็นมันอยู่โน่นเบิดเนาะ คือหน้าตีนบ้านเพิ่นซิมกะ มีหนองมีหนองน้อยๆพี่น้องพอได้ตกเพราะว่าอยู่พุ่นมันได้ตกแต่ตาเดียวเนาะน้ำบ่หลายอยู่พุ่น เบิ่งสภาพส่งซะแหละพี่น้อง คุดเจน่า ฮ่า คุดเจน่าเนาะ นี่เนาะพี่น้อง ขาดเรียบร้อยเนาะ สามตา มีแต่มื้ออื่นพ่อใหญ่เพิ่นสิออกมาหว่านแต่เช้าเนาะเพราะว่าเราต้องคาดปะไว้ให้มันกามจักหน่อยก่อนถ้าเราคาดหว่านโลดมีดเขามันจมยามลกมันสิหยาบเนาะนี่ซะแหละสิเอาเครื่องเอาของเมื่อเด้อบัดนี้ มากินข้าวเที่ยงอยู่เฮือนแม่ใหญ่ป๊อกเพิ่นสิขึ้นไปนำควายเพิ่นสิเข้าเมืองหลัง อ่ะเพียนแหน่
โอ้ขาดกับอันนั้นเด้จักบ่ทันละ
เอาจักเมื่อก่อนบ่
ท่านละติดจักน่ะ อืม
เออให้มันเต็มซะก่อน
ท่านท่านแกงหน่อไม้
บางทีเราสิเอาขาดเขาเมื่อก่อนแล้วสิออกมาเอาจัก
ท่านตัวอยากแกงหน่อไม้ตัวก็แกง
อ่ะ
แกงกับแกงบ่หลายแกงเหยาะใหญ่กับพ่อคำบ่เหยาะใหญ่กับแกงตัวน้อยตัวใหญ่หน่อไม้หน่อไม้สม
จะยิงเขาอยู่พี่ จะบ่เข้าเมื่อบ่ซะ
แหน่ก็ไปไล่กล้วยลงมาหาก่อน
เออ
ก็สิหลายนั่นกล้วยมันจังมันเฮ็ดเวียกหยัง
จะมีครบอยู่บ่ล่ะสิแกงอย่าน้อยอย่านาง
แกงจังว่าได้หยังน่ะจังว่า
ของกินเอามามื้อเช้าคือหยังพี่น้อง
เออก็ยังอยู่คำบ่อยาก
ยังคิดอยู่ได้ว่าสิแกงหรือบ่แกง
คำบ่อยากแกง
นี่เนาะบางทีจะแหละสิเอาขาดเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าจักยังจูบน้ำมันเข้าตะกร้าเนาะจูบไว้เพื่อนบ่พอมื้ออื่นเช้าออกมาหว่านเนาะ พ่อใหญ่ยังเอาขาดลงไปล้างจูบน้ำในห้องเด้พี่น้องก็จูบไกลอยู่ นี่หนทางก็อีมาเละเปะปะ ใหญ่เพิ่นล้างขาดเนาะ หนทาง ฝนหากะเช้าตกมื้อนี้เมื่อวานนี้ตกแต่เช้าจนฮอดเที่ยงก็หยุดเนาะพี่น้องแต่ว่าตกบ่แรง ที่ลือหนทาง ฝนตกแล้วคนเที่ยวร้านแล้วอีมาเละเปะปะเนาะพี่น้องว่าก็จะออกไปเอากะ ผู้ใดก็ได้กะไว้ติฝนตก สูบน้ำในห้อง ล้างขาเนาะพี่น้อง เอาขาเขาเมื่อก่อนบอกว่า นักแต่พี่น้องให้เล็ก สูบเล็กกัน กว่าจะขึ้นโน่น แม่ยายไปนั่งข่วยซะก่อนเนาะพี่น้อง อย่าอันไปกินกะก็จะพากะก็จะเนาะพี่น้อง สแลก็ถ่ายแต่บางตอนให้เบิ่งเนาะเพราะว่าบางตอนสแลก็เฮ็ดซอยพ่อใหญ่เนาะมันบ่มีมือกล้องแม่ย่าเราก็ลงมาหว่างหนึ่งก็ลงมาส่องเบิ่ง เขาเจ้าสิแล่นมาขุสายยาง ได้กุญแจ อยู่สองคนมัน
เมื่อเอาเมื่อเอาพระก็พายางนี่ครับ
อ่ะ พ่อใหญ่สิเอาคาดไปใส่ซาซาเล้งไว้เนาะพี่น้องอยู่ภาคพู้นเพราะว่าบ่ได้เอาขามาเนาะหนทางมันยาก ซาเล้งบ่ใหญ่ สแลสิกลับเมือเนาะจะเอาคาดเมือไว้แล้วสิกลับออกมาเอาจักรอีกเนาะเพราะว่าจักรยังจูบน้ำใส่ตะกร้าไว้อยู่เนาะทันละพอ สิขนเมือก่อนหอบหนึ่ง ก็มาสองหอบเนาะ ฝนตกน้ำหองมันบ่มีพี่น้อง ข้างนี้สิเป็นตุกๆเนาะเขาเจ้าซักลักไว้มันมีบ่อนเป็นตุกๆนะคะ เขาเจ้าซักลักอ้อมไว้ นี่เนาะ สองคนมื้อนี้กับพ่อใหญ่ ไปพี่น้อง สแลเอาเครื่องเอาติ๊กน้ำขึ้นไปไว้หน้าเทิงไว้พ่อใหญ่เนาะเพิ่นสิขึ้นไปไถหัวสแลสิเอาขาดเมื่อไว้ก่อนแล้วก็เที่ยวออกมาเอาจักรเนาะ สองหอบเนาะสแลเที่ยวพี่น้อง เก็บเครื่องเก็บของเขาเมื่อก่อนเนาะ เมียป้อยังขึ้นน้ำคั่ว พ่อใหญ่มันก็สิขึ้นไปไถหุดนาอยู่เทิงถานะเพราะว่ายังไถบ่แล้วเนาะทางลม มื้อนั้นคือจัมโบ้ไถบ่แล้วมันค่ำก่อนเนาะพี่น้อง <sighs> เสียน้ำออกมาอีก บ่บัดเมื่อนะลงไว้ซะ
โอ้ยปลาไว้นี่ แถวข้างรถไถก็ได้พอสิมีอันนั้น ครับอันนี้ก็ถิ่มไว้ข้างรถไว้
อ่าๆ นี่เนาะพี่น้องเอาขาดกับ ทอเมื่อก่อน เพราะว่าสเล้งเฮาเฮือนบ่ใหญ่เนาะ มันบ่วิด พี่น้องวันนี้สำหรับคลิปนี้สแลสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสิขนเครื่องมาไว้ก่อนเนาะยังสิเที่ยวใหม่อีกเที่ยวหนึ่งเนาะยังบ่แล้วพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะก่อนสิไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสแลเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อบ๊ายบายสวัสดี